สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาดกก้า ดกก้าไปส่าม นาหยอดแต่ว่าได้ส่ามพี่น้อง พายุเข้าบังหันท่วมหมด มันก็สิมีเฮ็ดตะกร้าไว้ตาน้อยๆตาหนึ่งไว้ถ้าส่าม อืม พุ่น เพิ่นดกอยู่พุ่น นี่คือดกก้าไว้ถ้าส่ามเด้พี่น้องนี่ ไฮ่น้อยๆหนึ่งดอก กว้างจักสามเมตรนี่แหละทางหนึ่ง ยาวสิบเมตรนี่แหละ เที่ยวดกไปส่ามนี่แหละพี่น้อง มึงในตายตายเขาไปส่าม ปุ่น ให้หน้าทางพุ่นก็เริ่มเขียวแล้ว อันดำๆนี่มันเป็นห้อยน้ำท่วมเด้อพี่น้องนี่ น้ำมาแห้งมาหันมันก็เลยมาท่วม แต่ว่าเขาก็เกิดอยู่ พุ่นพนักงานดก ดกไวๆอยู่พุ่นมืออาชีพ ดกบ่มีดิน บ่ได้เตะได้รุ่นนี่ ว่าควายปันขนนกเขาว่าซั่น ดกไง แต่ว่าดกอยู่เป็นเดือนน่ะเด้พี่น้องนี่ มันว่าดกง่ายนี่ ค่อยดกเท่าละหน่อย เวียกงานมื้อนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวบ๊อบบี้หันได้ลงดอก ลงนี่บ่พอวนคราวเดียวแปนเอิดเติด บ่พอสมงดอก ลงคราวเดียวก็แปนเอิดเติดแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง โอ้ยลืมบอกพันธุ์ข้าวนี่พันธุ์ข้าวเป็นพันธุ์ข้าวน่านห้าเก้าพี่น้อง พันธุ์เก่าแล้วล่ะ ปีหน้าว่าสิเอาบักไดโนเสาร์มาใส่ว่าซั่นพันธุ์ใหม่ พันธุ์ไดโนเสาร์ ต้นสูง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง